ต่อไปนี้ โปรดตั้งใจ ปฏิบัติ ฝึกหัดอบรม จิตภาวนา ที่เราทั้งหลาย ได้ปฏิบัติมา เป็นประจำ การปฏิบัติจิตภาวนานี้ เราถือว่า เป็นงานสำคัญยิ่ง ไม่ใช่เป็นงานเล็กน้อย ถ้าเราไม่ให้ความสำคัญแล้วการกระทำของเรา ก็จะ ไม่ เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะเราไม่เห็นความสำคัญสักแต่ว่าทำ ถ้าเราทำด้วยความ เลื่อมใสด้วยความพอใจ ด้วยสติด้วยปัญญา อันความเห็นถูกต้อง ย่อมได้รับผล บังเกิดขึ้นแก่เราผู้กระทำ ไม่ต้องสงสัย ไม่มีใคร อยู่เฉยๆแล้วจะได้เป็นผู้มีสติดีมีปัญญาดี สร้างประโยชน์แก่ตนและประโยชน์ส่วนรวม ได้เลย พระพุทธเจ้าก็ดี พระอริยะเจ้าทั้งหลายก็ดี ล้วนแต่ท่าน ได้ฝึกอบรม มาแล้วทั้งนั้น ถ้าท่านทำ ด้วยความเอาใจใส่ ด้วยความเลื่อมใสด้วยความเคารพ ติดต่อเนื่องกันมา ท่านก็ย่อม ได้ ยัง บารมีของท่านให้เต็มเปี่ยม สมบูรณ์บริบูรณ์ อย่างรวดเร็ว เราทั้งหลายที่ได้เนินช้า มาจนถึงปัจจุบันนี้ เพราะการดำเนินการปฏิบัติของเรา ไม่ได้ทำ โดยความเลื่อมใสโดยความพอใจ เพื่อให้รู้อรรถรู้ธรรม ตามความเป็นจริง เพื่อยก ฐานะของเรา ให้ได้ระดับสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป เราคงปฏิบัติวกวนเวียนอยู่อย่างนี้ เลยได้ไม่ถึงไหน เพราะฉะนั้นเราควรเอาใจใส่ สร้างกำลัง ตรงไหนที่ยังไม่เพียงพอเราก็เสริมสร้างขึ้นมา ด้วยการฝึกอบรม จิตภาวนา การภาวนานั่น ความมุ่งหมายก็เพื่อให้เราทั้งหลาย ใช้สติกลับส่องมาดูจิตของเรา ดูกายของเราเพื่อให้เกิดความรู้ตัว รู้ใดทั้งหมด สู้การรู้ตัวไม่ได้ ถ้าเรารู้ตัวรู้ทั่วรู้ถึงที่มีอยู่ในตัวของเรา อย่างถูกต้อง แล้ว เราก็สามารถที่จะแก้ไขสิ่งที่บกพร่อง ในส่วนที่ดีที่มีประโยชน์ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ขึ้นมา เราจะแก้ไขสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ ให้เบาบางหรือให้หมดสิ้นไป เพราะเราทั้งหลาย มีจุดหมายปลายทางอันเดียวกัน คือต้องการพ้นจากทุกข์ ไม่ต้องการ ความทุกข์ ด้วยกันทั้งนั้น เราต้องการความสุข แต่สิ่งที่เราต้องการนั้นยังมืดอยู่ เราจะพ้นได้เมื่อไหร่ เรายังมองเห็นไม่เห็น เพราะยังคล้องยังติด ยังหลงยังประมาท ยังติดทุกข์อยู่นี่แหละสำคัญว่าเรามีความสุขหรือสำคัญว่า คงจะไปไหนไม่ได้เลยทอดทุระ หมดความพยายาม แท้ที่จริงนั่น ถ้าเรามาศึกษาธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ดำเนินมา และ ปฏิปทาของอริยสงสาวกทั้งหลาย ที่ท่านปฏิบัติมา พิจารณาเปรียบเทียบแล้ว เมื่อก่อนท่านก็ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ดั้งเดิมมา ไม่ได้เป็นพระอรหันต์อรหันต์ เป็นผู้ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร เหมือนกับเราทั้งหลาย แต่อาศัย การฝึกจิตอบรมจิต ให้ฉลาด ให้รู้ธรรมตามความเป็นจริง เป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวของเรา แล้วสามารถเลือกขัด ความจริงในสิ่งที่เราไม่ต้องการ คือทุกข์กับสมุทัย คือสมุทัยนั่นเหตุให้ทุกข์เกิด เป็นฝ่ายที่ใครๆก็ไม่ ต้องการไม่อยากได้ แต่ถึงเราไม่ต้องการถ้าเราไม่ศึกษา ไม่เรียนรู้สิ่งเหล่านี้แล้วเราจะทิ้งได้อย่างไร เราจะหลีกเลี่ยงให้พ้นได้อย่างไร เหมือนกับเราสวดอยู่เสมอเยดุขังนัปจานันติชนเหล่าใดไม่รู้ ถึงซึ่งทุกข์นะ แล้วก็พร้อมทั้งเหตุให้เกิดทุกข์คือสมุทัยนั่นเอง คำว่ารู้ซึ่งทุกข์ ทุกข์อยู่ที่ไหน พระพุทธเจ้า ไม่ได้ชี้ลงอยู่ที่เพราะไม่มีข้าวของไม่มีเงินทองเป็นทุกข์เพราะเกิดมาในตระกูล นั่นตระกูลนี้ลำบากอย่างโน้นนี่พระองค์ไม่ได้ชี้ทุกข์อยู่ที่นั่นเลย อันนั้นเป็นส่วนปลาย ส่วนต้นทุกข์แท้ๆกำเนิดแท้ๆก็คือชาติปิทุกขาความเกิด ใครก็ตาม จะเกิดตระกูลไหนก็ตามจะเกิดเป็นอะไรก็ตามขึ้นชื่อว่าเกิดแล้วต้องทุกข์ นี่ตามหลักธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าพระองค์กล่าว พระองค์ไม่ได้มองเห็นว่าความเกิดนี่มีความสุข เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ปฏิบัติสร้างปัญญา เพื่อ ศึกษาให้รู้ความเกิด เพื่อให้ดับ เพื่อให้พ้นจากความเกิด ความเกิดมีอะไรเป็นปัจจัย มีภพ คำว่าภพก็เป็นชื่ออีกอันหนึ่ง ถ้าเราไม่ได้ศึกษาก็ไม่ทราบอะไรภพเป็นปัจจัยให้เกิด ถ้าเรามาศึกษาส่องดูแล้ว คำว่าภวะหรือภพ ก็สิ่งที่ปรากฏขึ้นมีขึ้น เมื่อเราดูแต่ภพยังไม่เห็น เราก็ว่าอะไรเป็นปัจจัยให้มีภพ อุปทานความยึด เมื่อเรา ดูความยึดถือ ทิฏฐุปทานยึดถือความเห็น กามุปทานยึดถือกาม อัตตวาทุปทานยึดถือตน ยึดถือเพราะเหตุใด เพราะเรานึกว่าสิ่งเหล่านี้จะได้ความสุข เพื่อให้เกิดความสุขเกิดประโยชน์แก่ตัวของเราเอง จึงได้หลง เรายึดถือสิ่งใดเราก็มีสิ่งนั้นขึ้นมา เรายึดถือ ร่างกายร่างกายนี่ก็เป็นภพเป็นภวะมันมีขึ้นมายึดถือขันธ์ห้า ขันธ์นี่ก็เป็นภวะ เหมือนกับเรายึดถือวัดวัดนี่ก็เป็นภพอันหนึ่ง เราท่องเที่ยวอยู่ เข้าออกเข้าออก เรายึดถือบ้านก็เป็นภพอันหนึ่งก็เที่ยวเข้าเที่ยวออก ยึดถืออะไรก็เที่ยวเข้าในที่นั่นการงานที่ไหนก็นี่เรียกว่าภพน้อย ส่วนภพใหญ่ก็ยังมีอยู่อีกนะ เพราะความยึดถือ อะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความยึดถือ เวทนา นี่ ความสุขความทุกข์นี่เอง เมื่อมีความสุขมีความทุกข์แหละ เราก็เป็นปัจจัยให้เรายึดถือ เพื่อป้องกันเพื่อช่วยเหลือเพื่อบำบัด ยึดถือบ้านของเราก็เพื่อกำจัดทุกข์ เพื่อกำจัดเวทนาเวลาอยากหลับอยากนอนพักพาอาศัยสบาย ยึด การงานทำการทำงานยึด อาหารการกินก็เพื่อเวลาหิวก็จะได้ใช้สอย บริโภคบำบัด ทุกขเวทนา ยึดเครื่องนุ่งเครื่องห่มก็เพื่อกำจัดต่างๆ เพราะเรามีเวทนาจำเป็นจะต้องเวทนามีแล้วอุปทานก็ต้องมี อุปทานมีแล้วภพก็ต้องมีนั่น เวทนามีอะไร เป็นปัจจัยตัณหา ความทะยานอยาก เวทนา มันได้ ตัณหาได้อะไร มาจากอะไรเป็นปัจจัย มาจากผัสสะ ตาเห็นรูปเป็นผัสสะกระทบขึ้นมา รูปที่ชอบ อยากได้รูปที่ไม่ชอบ ก็อยาก ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็อยากให้มันหมดไป ในสิ่งที่ไม่ดีมีอยู่ตัวของเรา ด้วยวิธีไม่ฝึกอบรม จิตใจให้ฉลาดมีแต่อยาก ให้มันหมดไปสิ่งที่เราไม่ชอบสิ่งไหนที่ชอบเราก็อยาก ได้ขึ้นมา นั่น ล้วนเดี๋ยวนี้แหละเป็นปัจจัย เพราะอาศัยกระทบอาศัยผัสสะ ผัสสะมาจากอายตนะคือตา ต่อรูปเห็นรูปถ้าไม่มีตาก็ไม่เห็นรูปถ้าไม่มีรูปเราก็ไม่หลง ไม่อยาก ไม่มีตัณหาไม่มีเวทนาเพราะ ตามันผัสสะกับรูปมันจึงเกิดขึ้น หู ผัสสะกับเสียงต่อเอาเสียง จมูกก็ต่อเอากลิ่นลิ้นก็ต่อเอารส กายก็ต่อเอา โผฏฐัพพะ ใจก็ไปต่อเอาอารมณ์ ที่ดองไว้ต่างๆมาเป็นอารมณ์มาเก็บมาคิดมานึก ดีดีชั่วดีชั่วสุขทุกข์นี่ มันเป็นปัจจัยอาศัยกันอยู่ ผัสสะอาศัยนามรูปจึงเกิดขึ้นได้ รูปก็ได้แก่ธาตุทั้งสี่นาม ก็ได้แก่จิต นามรูปอาศัยวิญญาณ วิญญาณมาจากสังขารเป็นปัจจัย สังขารมาจากอวิชชาความไม่ฉลาดของจิตใจ นี่เป็นศีรษะ มาจากอวิชชานี่เองเพราะฉะนั้นที่เรามาปฏิบัติภาวนาก็เพื่อ ทำลายความมืดคืออวิชชาให้มีความรู้ ความเข้าใจ ทุกข์ทั้งหลายเกิดขึ้นอาศัยต่อเนื่องกันมาอย่างนี้ เราจึงต้องอาศัยความเพียรอาศัยความพยายามสังเกต ภาวนาพิจารณาให้รู้ ตามความเป็นจริง เรียกว่าปัจจัยอาการมันเกิดขึ้น ทีนี้เมื่อต้องการดับ ท่านให้ภาวนามารู้สร้างปัญญาให้รู้เท่าสังขาร เครื่องปรุงเครื่องแต่ง ไม่ให้หลงสังขาร มันจะปรุงแต่ง อะไรขึ้นมาสังขาร ล้วนแต่พิจารณาเป็นของไม่เที่ยงอัตภาพร่างกายของเราก็ไม่เที่ยงอยู่แล้ว สิ่งเหล่านั้นเราจะให้มั่นคงถาวรถาวรอยู่ตลอดไปไม่ได้ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่มันก็ดับไป เมื่อเรารู้เท่าสังขารเหล่านี้แล้วเราก็ไม่หลงเราก็ไม่ไม่ติด ถึงมันเกิดก็มันเรื่องของสังขารมันเกิด เรื่องมันแก่ข้ามค่าทรุดโทรมมันก็แก่เราไม่อยากให้แก่มันก็เป็นไปในตามธรรม สภาวะธรรมเรียกว่ารู้เท่ารอบรู้ในกองสังขาร เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ความจริงเช่นนี้แล้วเราก็ไม่ทุกข์ เราพลัดพรากจากสิ่งที่ชอบรักที่ชอบใจเราก็ไม่ทุกข์ หรือเราได้สิ่งที่รักที่ชอบใจเกิดขึ้น เราก็ไม่หลง เรียกว่าไม่หวั่นไหวในโลกธรรม นี่เพราะปัญญาตัวนี้ โลกธรรมครอบงำจิตใจไม่ได้การมีลาภ เกิดขึ้นก็ไม่หวั่นไหว ไม่หลงยินดีมัวเมา การเสื่อมลาภ เราก็ไม่ทุกข์ใจไม่เศร้าใจอีก เพราะเรารู้ความจริงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นก็ต้องมีความดับเนี่ยเราเตรียมใจไว้แล้ว เรามารู้เท่ารู้เท่าแล้วก็ ไม่หวั่นไหวเลยทีนี้ มียศแล้วก็เสื่อมยศเนี่ยเวลาเสื่อมเราก็ไม่เดือดร้อนเวลามีเราก็ไม่หลง เวลานินทาถูกใครนินทาเราก็ ก็ไม่หลง ไม่หวั่นไหวแล้วก็ตรวจดูความจริงถ้าเขาพูดความจริงเราก็ยอมรับ แต่พูดความไม่จริง เป็นความคิดเห็นของของเขาที่ผิด นะ เราก็ไม่ควรจะโกรธเพราะมันได้แต่ทุกข์อย่างเดียวมันไม่ได้ความสุขไม่ได้ความสงบ เวลาเขานินทา เราก็ตรวจดูถ้าเรา ผิดอย่างนั้นจริงเราก็แก้ไขตัวก็เราขอบคุณเขา นะ ที่เขาพูดขึ้นเพื่อเราได้รู้ตัวว่า เราเป็นคนผิดถ้าอย่างนั้นเราไม่รู้ตัวนะก็เลยไม่เป็นข้าศึกศัตรูไม่เดือดร้อนนี่ การประพฤติธรรม เขาสรรเสริญก็ไม่หลงบางทีเรา จะเป็นจริงเหมือนกับเขาสรรเสริญหรือไม่ ถ้าไม่เป็นความจริงอ่ะ เราก็เฉยๆถ้าเป็นความจริงก็เป็นความจริงเท่านั้น เราไม่หวั่นไหวในโลกธรรม เวลาทุกข์เกิดขึ้นเราก็ไม่หวั่นไหวอีก ทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่ง จะเป็นทุกข์ทางกายก็ตามทุกข์ทางใจก็ตามเราก็รู้เท่าอีก มาจากสังขารทั้งนั้นที่มันปรุงแต่ง เรียกว่ารู้เท่าสังขารที่มันแต่งสุขแต่งทุกข์ล้วนแต่ไม่เที่ยงทั้งนั้น เมื่อเรา มีปัญญารู้เท่าไม่หวั่นไหว เท่ารู้เท่าสังขารแล้ว อันความหลง ที่เรียกอวิชชาที่นี่มันก็ ไม่มีที่ตั้งเพราะเรามารู้ มันหลอกไปอย่างไรเราก็ไม่หวั่นไหวไปตาม อำนาจแห่งความปรุงแต่ง เราเฉยได้รู้ได้เราก็ ทำกิจที่ควรทำ หน้าที่เดินเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา หรือเราเดินตามอริยมรรค หน้าที่จิตอบรมให้เกิดสัมมาทิฏฐิเราก็อบรมไปมีความเห็นชอบ เห็นชาติชราพยาธิมรณะเป็นทุกข์เราก็อบรมจิตใจเห็นตามธรรม รู้ตามธรรมให้ดำริชอบ ดำริเพื่อละความชั่ว ดำริออกจากความชั่ว ดำริเพื่อไม่ให้ ความโกรธเกิดขึ้นในใจความหลงเกิดขึ้นในใจ ดำริไม่ให้หลงโลกธรรมดำริที่จะ สร้างความบริสุทธิ์ทางจิตใจออกจากสิ่งที่ไม่ดีเข้าสู่ความดีนี่เรียกว่าดำริชอบ เช่นว่ากามวิตกไม่ดำริหลงมัวเมา ในทางกาม พยาบาทวิตกไม่ดำริพยาบาทเบียดเบียน ใคร พยาบาทใครอวิหิงสาวิตกไม่เบียดเบียนใคร ดำริมีความเห็นชอบเห็นตรงเป็นสัมมาทิฏฐิ นี่ เราก็ทำหน้าที่ของเรา สัมมากัมมันโต สัมมาวาจา นะทำงานที่เรามีอยู่เราก็เลือกทำการที่ชอบเราก็หน้าที่ของเราทำไป ในงานของเรามีเรื่องจำเป็นจะพูดเราก็พูดในทางที่ชอบประกอบไปด้วยประโยชน์ เราไม่ต้องหลงสังขารก็ได้ไม่ต้องมัวเมาก็ได้เราทำได้ด้วยสติ ด้วยปัญญาด้วยการประพฤติธรรมและปฏิบัติธรรม สัมมาอาชีโวเลี้ยงชีพเราก็เลี้ยงรู้จัก เมื่อเลี้ยงชีพบริโภคอย่างนี้สติไม่เกิดก็เกิด สมาธิยังไม่เกิดก็เกิดปัญญายังไม่เกิดก็เกิดเกิดการเลี้ยงชีพของเราก็ชอบ เราได้ปฏิบัติมีชีวิตอยู่ใช้ชีวิตอันนี้ปฏิบัติให้เกิดสติปัญญาอันชอบ เลี้ยงชีวิตชอบมันจะเป็นไรไป หน้าที่ของเราทำไม่จำเป็นจะต้องหลง ไม่จำเป็นจะต้องมัวเมา ความเพียรชอบเพียรอันใดเพื่อจะออกจากทุกข์ ได้ถึงความสุขทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยศีลธรรมสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยสมาธิทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยปัญญาเราก็เพียรไป มันจะเป็นอะไรไปเนี่ยเราจะไม่จำเป็นจะต้องหลง ตามอย่างโน้นอย่างนี้ไม่ต้องหวั่นไหว ระลึกชอบเราก็ระลึก กายระลึกจิตของเราตรวจดูอยู่ตลอดเวลา เห็นอยู่ตลอดเวลามันเป็นอะไรเราก็ระลึกดูก็รู้ เรารู้ความจริงเนี่ย แล้วระลึกธรรมรู้ธรรมความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปความไม่สะอาดของรูปเป็นอย่างไร อนิจจังของรูปองค์ประกอบของรูปมีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเราก็ระลึกดูไป รู้ความจริงสลดสังเวช ดูไปดูมาเอา ว่าของเราอยู่ตรงไหน เป็นเราอยู่ตรงไหนสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งนั้นสิ่งนี่ก็เป็นสิ่งนี้แต่ละส่วนละส่วนไม่มีเราอยู่ตรงนั้นเลยเราก็รู้ธรรมเป็นอนัตตาแล้วทีนี้ เมื่อเวลามันแก่ก็อนัตตามันแก่ไม่ใช่เราแก่ เวลาเจ็บก็อนัตตามันเจ็บมันไม่ใช่เราเจ็บ เวลาตายก็รู้ว่าจะเป็นอนัตตา เป็นของภายนอก เราก็สงบปล่อยวางได้ ความ รอบรู้ในกองสังขารด้วยอาศัยการพิจารณาเห็นอย่างนี้เรียกว่าปัญญา เมื่อปัญญาอันเห็นชอบทำให้สมบูรณ์บริบูรณ์แล้วอวิชชาที่ความหลง ความไม่รู้ความเป็นจริงก็ตั้งอยู่ไม่ได้ เหมือนกับเราสร้างพลังไฟ ขึ้นมากลางคืนมันเคยมืดมันเคยมืดเราก็หาวิธี สร้างพลังแสงสว่างมาเก็บไว้เวลามืดแล้วก็ปล่อยไปมันก็สว่าง ก็จัดมืดได้ นะไม่ต้องไปทำอะไรให้เรามีเครื่อง มือแสงสว่างเท่านั้นนี่ก็เหมือนกัน เรามาสร้างความรู้ความเห็นสังขารตามความเป็นจริงแล้วอวิชชาต้องดับเอง ไม่ต้องไปทำอะไรขอให้เราทั้งหลายพยายาม เราไม่รู้จัก รูปก็ต้อง ภาวนาให้เห็นแจ้งไปจักในเรื่องรูป อย่างกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปนัง รูปอดีตอนาคตปัจจุบันหยาบละเอียดอย่างไรเรารู้ให้หมด ยากาจิเวทนาเวทนาอันใด อดีตอนาคตปัจจุบันมีอยู่เคยเกิดขึ้นแก่ตัวของเราเราก็ สติระลึกรู้สัมปชัญญะระลึกได้สัมปชัญญะก็รู้ตัวพิจารณาจนเห็นไปจาก ที่เกิดที่ตั้งอยู่และที่ดับ เมื่อเรารู้เห็นความจริงแล้วจิต ก็ย่อมไม่หลงอวิชชาก็ไม่มี ที่ตั้ง เราก็ ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งที่มา บังเกิดขึ้นมากระทบถูกต้อง เขมังเป็นผู้เกษมอโศกังเป็นผู้ไม่เศร้าโศก วิริชัง เป็นผู้ที่ ไม่มีมลทิน ปราศจากมลทิน เครื่องเศร้าหมองเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่อง นะ ก็ได้ถึงซึ่งเป็นมงคลอันอุดมอย่างยิ่ง ข้ามภพข้ามชาติดับทุกข์ดับชาติเพราะฉะนั้นงานภาวนาที่เราปฏิบัติเป็นงานสำคัญเราถือว่าสำคัญยิ่งกว่างานอย่างอื่นก็ว่าได้ พระพุทธเจ้า พระองค์ให้ความสำคัญพระองค์จึงทุ่มเทแล้วก็สำเร็จ สอนสาวกทั้งหลายทุ่มเทก็สำเร็จเราต้องให้ความสำคัญ ถ้าเราไม่ เชื่อถือไม่ให้ความสำคัญมันก็ไม่มีประโยชน์แก่เราเลยเหมือนกับของไม่มีค่า ถ้าเราไม่รู้จัก เหมือนกับเพชรพลอยที่มีค่าราคาเป็นล้านล้าน ถ้ามันไม่ให้ความสำคัญก็เลยเป็นของด้อยค่ามีประโยชน์อะไรก้อนหินก้อนเดียวเท่านั้นเอง แม้แต่ ทุกคนให้ความสำคัญแล้วมีประโยชน์นี่ก็เหมือนกัน ส่วนธรรมนั่นเป็นของที่ สำคัญยิ่งกว่าเพชรพลอยเหล่านั้นอีกเพราะมันมีกรรมมันมีกิริยา ที่จะพลิกสุขพลิกทุกข์ได้ อย่างแท้จริงไม่เหมือนวัตถุอย่างอื่น เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายควรน้อมจิตน้อมใจปฏิบัติด้วยความเลื่อมใสความเคารพ ดังบรรยายมา สมควรแก่เวลา จากนี้ไปภาวนาต่อ สมควรแก่เวลาแล้วเลิกพร้อมกัน